ในสมัยก่อนนั้นเรายังขาดแคลนนะคะในสื่อของเทคโนโลยีต่างๆ มากเลยนะคะงั้นการจัดการเรียนการสอนของเราก็ยังล้าหลังเมื่อเทียบกับโรงเรียนที่อยู่ในเมืองนะคะ
เพราะว่าเกิดเหตุการณ์โควิดขึ้นมาก็คือเราไม่สามารถเปิดเรียนแบบ onsite ได้
คือนักเรียนกับครูเราก็อยู่กันคนละที่ เราก็ไม่ทราบว่านักเรียนเขาจะ กำลังสนใจเราอยู่ไหม
โรงเรียนวัดเทพชุมนุม เป็นโรงเรียนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงป.6 อยู่ในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ที่ต้องประสบกับหลากหลายวิกฤตในการจัดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพให้กับนักเรียน แต่ด้วยจิตวิญญาณแห่งความเป็นครู และพลังจากทุกฝ่ายที่ร่วมมือกัน สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลง ก้าวข้ามวิกฤตเหล่านั้นด้วยแนวทางใหม่ๆ จากสื่อเทคโนโลยี และสร้างสรรค์เทคนิคการสอนในแบบเฉพาะตัว ไม่ยึดติดกับแนวทางเดิมอีกต่อไป
TruePlookpanya คือช่องทางหนึ่ง ที่จะให้ได้มาซึ่งให้สื่อให้อุปกรณ์ให้วิธีการด้วยก็คือ วิธีการพัฒนาคน
ครูยื่นมือให้ความช่วยเหลือโดยการอบรมคุณครู คุณครูก็เข้าไปร่วมในการอบรม ได้วิธีได้เทคนิคใหม่ๆ
เมื่อเราได้นำสื่อจากการอบรมนะคะ สิ่งต่างๆ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเรา สิ่งที่เราได้สิ่งแรกค่ะ นักเรียนเปิดกล้องโดยที่ไม่ต้องร้องขอ พอเริ่มมีสื่อใหม่มาน่าสนใจมาเด็กสนใจสื่อ สนใจสื่อข้ามเราไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องเอาตัวเราเป็นสื่อด้วย มันก็ไปด้วยกันค่ะ สื่อด้วยตัวครูด้วยเกิดการเปลี่ยนแปลงไปพร้อมๆกัน
We have a great teachers.
เดี๋ยวนี้เขาเรียนเขาสนุกอ่ะ ส่ง TikTok ลูกไปอัดคลิปมานะ อัด TikTok ก็ได้นะ มาม่าไม่ต้องหนูทำได้ ตรงนี้มาม่าก็ ลดภาระไปอีก
อันนี้ต้องขอขอบคุณโครงการทรูปลูกปัญญานะคะ ที่ทำให้รู้ตัวเองว่าจริง ๆ แล้วศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวเราเนี่ย โดยที่เราไม่รู้มาก่อนเลยคือ เรากล้านะ เรากล้ามากพอที่จะทำอะไรหลาย ๆ อย่างเพื่อนักเรียน
วิถีชาวเทพนะครับมีการพัฒนาไปตลอด โดยเฉพาะมีเพื่อนร่วมทางที่ดีอย่างครูทำให้เราได้พัฒนาไปได้ไกลกว่าเดิมครับ
หนึ่งในร้อยเรื่องราวความสำเร็จจากทรูปลูกปัญญา เราภาคภูมิใจที่ได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกความสำเร็จมากว่าทศวรรษ และพร้อมจะอยู่เคียงข้างการศึกษาไทยให้พัฒนาก้าวไกลอย่างยั่งยืน
ช่วยกันปลูกความรู้ช่วยกันปลูกความดีปลูกจิตใจของเราให้ยังคงงดงามตลอดไป